ดักบังไม้ไผ่ดักจังใดให้ได้ตัวนะครับพี่น้อง คลิปนี้มีคำตอบครับ มีครับมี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  นี่เห็นตัวอยู่พี่น้อง เอ้ยแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย เอาเปิดเปิด ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีงามๆอีกรอบนะครับพี่น้องป้องไปที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับจารย์วูอีสานสอนครับพี่น้องช่องน้อยๆฝากเนื้อฝากตัวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาหยังติก หาอยากหากินคือเขาครับพี่น้องผม ใส่บังครับมื้อนี้ใส่บัง บังลั่นบังไม้ไผ่นะครับพี่น้องนี่ครับหลังแรกครับพี่น้องผม หลังแรกอยู่ในนี้เลยนะครับเดี๋ยวเห็นไถ่มันอยู่ครับพี่น้อง เอามาลุ้นกับจารย์วูนะครับว่ามันสิถือกบัวนะครับ บังไม้ไผ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าคลิป ก่อนนั้น ใส่บังอันนี้ครับ แต่ว่ามือนี้มาลุ้นกันครับบังใดสิถือกว่ากันนะครับพี่น้อง หลังแรกครับ เฮ้ย <laughs> หลังแรกครับพี่น้องผม คือเป็นเบาๆเนาะ อืม บ่มี บ่มีครับพี่น้องผมหลังแรก แหกบ่มาน หลังที่สองครับพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับว่ามันสิถือกหรือบ่ถือกโอ้ย น้ำบกปึกย่างเร็วเลยนะครับพี่น้อง อึบ อืม จักสิถือกบ่ถือกพี่น้องใส่หม่องบ่เป็นตาถือกเลยนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ จารย์วูมาคำพี่น้องผม โอ้บ่เป็นตาถือกดอกพี่น้อง บ่มีเสียงดินไหม มิดซีรีครับ หลังที่สามครับพี่น้อง ยำแบบเร็วเลยนะครับมันบ่ถือกแม่ อันนี้ใส่ไว้ในป่าอยู่นะครับพี่น้อง จารย์วูว่าบ่น่าสิผิดหวังแล้ว นั่นหลังผิดอย่างเดียวพี่น้องแต่ว่าน้ำบกเร็วครับ อึบโอ้ดึงก็สิบ่ขึ้นพี่น้อง จารย์วูเอาใส่ไว้แน่นซะเหลือเกิน ยังใดลัง ลองลุ้นพี่น้อง อืม อุ้ยมีครับพี่น้องผม มีครับมี นี่ อุ้ย แก้วเลยพี่น้องแก้วเลยครับ มาลุ้นเบิ้งโตกันครับพี่น้องผม ดังตึกลึกตึกลึกอยู่นะครับ โอ้ เป็นแต้มครับพี่น้องผม ใส่แบบง่ายๆเอาลวดนี่บ่อยากถือกเนาะพี่น้อง <laughs> หมดจานหมู มนอุ้มมนเฟียไป พันถือกนะครับพี่น้องแสดงว่า ปลาไหลนี่มันต้องอยู่ในหม่องหกๆนะครับ หม่องเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยากอยู่นะครับพี่น้องผมเอาไปรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้องอยู่เป็นเปลี่ยนคือเก่า นี่ครับพี่น้องผม หลังหนึ่งก็อยู่เป็นเปลี่ยนนะครับตรงหน้าเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าสิมีโตหรือบ่มีนะครับพี่น้อง แต่เก่าหม่องเป็นเปลี่ยนมันบ่ถือกนะครับ แต่ว่าก็ เอา เพื่อเป็นการศึกษาเจ้าของนำล่ะพี่น้อง ว่าใส่หม่องเปลี่ยนกับหม่องหกมันสิถือกอยู่หม่องจั่งใดนะครับพี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้เปลี่ยนนะครับพี่น้องผม นี่ครับ ถ้าฟังพวกมันเปลี่ยนแต่ว่าฮึ อุ้ย ง่าคือเป็นแนวนี้ มีเหยื่อออกมาครับ บ่น่าสิถือกครับ อู้ มีแต่อีปูครับพี่น้องผม บ่ถือกครับนี่ละจานวูสิได้รู้กันไปเรื่อยนะครับพี่น้อง ว่าหม่องมันแปลนมันบ่มี หนึ่งครับพี่น้อง อยู่หม่องเก่านี่นะครับหม่องเคยใส่ตะกอนนั่นนะครับ หม่องนี้ก็หกแน่นิดหน่อยครับแต่ว่าก็แปลนอยู่นะครับจักสิถือกบ่ถือกไปลุ้นกันครับ อึบ โอ้คือบ่ถึงเนาะ อึบ ขออนุญาตนะครับ งัดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ลุ้นนะครับว่าสิมีโตหรือบ่มี มีแน่เด้อ เอา บ่มีครับ นี่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งง่านะครับพี่น้องผม ง่า ง่าเปิดเลยนะครับ ผมบ่ได้เอาไม้ขัดไว้นะครับพี่น้องธรรมดาเอาง่าเขาจังสี่แล้วนะครับ เสียวไม้ขัดหม่องนี้ไว้นำนะครับ แต่ว่า ลืมขัดครับพี่น้อง ผิดพลาดอย่างคักเลยพี่น้องผม เอา ถามมาแก้มือครับ นี่ก็ที่เด็ดคือกันนะครับพี่น้องผม วานมันที่เด็ดคักกันละนี่ก็ได้ ต้องลุ้นกันนะครับพี่น้องว่ามันสิถืกบ่นะครับ อู้ มันผิดน้ำจับหอยนี่บ่พี่น้องหอยหลายหลายครับหอยปัง เอา เบิ่งดู อือ คือดึงยากแต่หลังนี่ว่ามันสิมีโตอีหลีบ่ คือดังแนวนี้เนาะพี่น้อง อุ้ย มีครับมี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  นี่เห็นโตอยู่พี่น้อง เอ้ยแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย เปิดเปิดเปิดผ้าอบ เปิดผ้าอบครับพี่น้องเปิดผ้าอบ เป็นไงพี่น้องนี่ละเพิ่นว่านะครับ ท่านใส่หม่องมันหกมันสิถึกนะครับเอารวยไร โอ้ ตัวโตนี่คือกันนะครับพี่น้อง สองแต้มแล้ว โอ้สองแต้มแล้วพี่น้อง สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว แล้วง่ายเด้อบัด นี่ละพี่น้องเอ้ยวิธีการ ดักบังไม้ไผ่ดักจังใดให้ได้ตัวนะครับพี่น้อง คลิปนี้มีคำตอบครับ ทิมเขาป้าไว้กับปานั้น โอ้มันดันเกือบออกแล้วนะครับพี่น้อง ห้อมห้อมดันออกแล้ว พี่น้องไปรุ่นหลังต่อไปครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องอยู่เป็นแปลนนี่แหละ <laughs> อยู่เป็นแปลนเลยครับ อืดชึบ เอามาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิถือกหรือบ่ถือกนะครับธรรมดามันสิบ่ถือกดอกมันอยู่เป็นแปลนนะครับ แต่ว่าก็ต้องสำรวจง่าเบิ่งก่อนพี่น้อง อืมถือว่าปกติครับ มีห้อยดันเล็กน้อยครับพี่น้องผม ห้อยดันนิดหน่อยครับ แต่ว่าถือว่าปกติครับแต่ว่าก็คือเบาเถอะครับ เรียบร้อยครับบ่มีอีหลี ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้นะครับ ใส่บั้งลั่นบั้งไม้ไผ่นะครับ พี่น้องผม ใส่จังใดจังถึก ใส่จังใดจังใดโต พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นในคลิปนี้แล้วครับพี่น้อง จารย์วูใส่ หม่องเปลี่ยนเปลี่ยนนี่บ่ถึกนะครับ แต่ว่าหม่องที่หกหกป่าหญ้านะครับ มันถึกมีโตนะครับ พี่น้องผม เอาขอบคุณขอบคุณนะครับ ผู้เข้ามาติดตามรับชมคลิปก็ได้นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขสุขคนครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ พี่น้องผมร่ำรวยร่ำรวยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ซ้ำนี้แหละจังพบพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เอานี่สองแต้มอยู่ครับ สองแต้ม